สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยชนะสงครามนะครับผม วันนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับ ก็ถือว่าจุดนี้นะครับผม ก็จะใกล้กับ ข้าวสารโรดหรือว่าถนนข้าวสารนะครับผมก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งนะครับ เดินตรงไปก็จะไปทะลุกับ ถนนพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ ครับ ตามถนน ตามซอยตามร้านต่างๆนะครับผมที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติครับผม นี่ครับเต็มไปหมดเลยนี่ร้านนี้ศูนย์ที่พาทุกคน มาถ่ายตอนนั้นน่ะที่ว่าร้านส้มตำนะก็ส้มตำจริงๆนะทุกคนแล้วก็ผัดไทยนะครับผม นี่ครับเต็มด้วยชาวต่างชาติครับผม เขาก็ขายทุกอย่างนะครับผมอย่างไข่เจียวก็มีส้มตำ ไก่ย่างนะครับผม
ครับ เอาบ่ น้ำครับ
น่ากินครับผมน่ากิน นะครับก็จะมีขายเสื้อขาย รองเท้านะครับผมรองเท้าแบบใส่สบายๆนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งนั่นแหละครับผมนะ ครับ ส่วนมากลูกค้านะครับผมก็จะเป็นชาวต่างชาติ ประมาณ 99% เลยแหละนะครับผม คือร่มรื่นดีนะครับผม อยู่ ซอย นี้อยู่เนี่ยมันจะติดกับ วัดชนะสงครามนะครับผม สามารถเดินทะลุได้นะครับ บรรยากาศก็คึกคักครับใกล้จะถึง เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผม ก็เราก็จะได้เห็นเขาขายแบบเสื้อผ้านะครับผมอย่างเสื้อผ้าที่เขาเล่นสงกรานต์ก็มีนะเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้ขาย กางเกง มวย นะครับผม แล้วก็ กางเกงช้างก็มีนะครับผมนี่ แล้วก็ขายพวก อันเนี้ยของที่ระลึกนะครับผมผลไม้ โอ้ข้างหน้าวิวหน้าร้านเขาสวยมากทุกคน นี่ครับ แถวนี้ก็จะเป็นห้องพักครับผม นี่ครับก็จะมีขายเสื้อผ้าแบบ ใส่สบายๆครับผม นะครับส่วนก็จะเดินไป ถนนข้าวสารเลยนะครับผมนะ ว้าว บรรยากาศ ร่มรื่นมาก ส่วนมากก็จะขายเสื้อผ้าครับผม กระเป๋า รองเท้า นี่ครับแถวนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับเป็นโรงแรมนะครับผม นะครับ เป็นโรงแรม บรรยากาศเงียบสงบดีครับผม เงียบสงบจริงๆครับ บรรยากาศดีเลยแหละนะครับผม ตามทางเดินก็จะมีต้นไม้นะครับเต็มไปหมดเลยครับผม วันนี้บรรยากาศ แดดจัดนะครับผมนะอากาศก็ร้อนๆนิดหนึ่งนะแต่ว่ามีลมพัดมา อยู่เรื่อยๆครับผม ก็ไม่ทำให้แบบ ร้อนมากนะ ทุกคนตอนนี้ศูนย์ก็มาถึง ถนนข้าวสารแล้วนะครับผมไปเราไปชมบรรยากาศข้างในกันครับผม ตอนนี้เวลา 3 โมงครับผม ก็น่าจะยังไม่ คึกคักนะ แต่มาดูภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนกลางวันครับผม วันนี้ท้องฟ้าบอกเลยว่าสวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งครับ กลางคืนนี้นักท่องเที่ยวน่าจะเต็มนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศนะครับผมไม่ร้อนมากนะครับผมมันถึงมันจะแดดนะแต่ก็ไม่ร้อนมากเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีลมพัดแรงเลยแหละนะครับ เดี๋ยววันสงกรานต์เราก็มาเจอกันอีกครับผม ตรงนี้นะข้าวสารโรด
That's the most uncomfortable thing to like lie on a bed.
ส่วนมากจะขายเป็นเสื้อผ้าครับผม เป็นพวก กางเกงช้างครับ โอ้บรรยากาศ นี่คือแบบ สุดๆครับผม สุดๆนี่คือร้อนนะ แต่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ นี่ครับเสื้อผ้าสวยเลยครับผม ใส่เล่นน้ำสงกรานต์ ใส่เล่นน้ำสงกรานต์นี่น่าจะแบบ สบายมากเลยนะครับ นี่ ฝรั่งเยอะครับตรงนี้ ก็มาสุดอีกฝั่งหนึ่งของถนนข้าวสารนะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ